สวัสดีครับผมพอดีวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับเมื่อคืนฝนตกดินมีความชื้นนะครับก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเคยมี เอฟ ซี ถามมาว่าปลูกลำไยแล้วมันไม่โตมันไม่ติดดอกออกผลสักทีนะครับคลิปนี้ก็เลยเอาความรู้เก่ามาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นหกเคล็ดลับการปลูกลำไยให้โตไวได้พุ่มเตี้ยสวยแบบนี้ลำไยที่เห็นที่สวนเนี่ยหลายท่านที่ติดตามกันมาก็จะเห็นตั้งแต่ผมเริ่มปลูกนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันก็ทำผลผลิตไปแล้วหนึ่งรอบแต่ชุดนี้ก็จะทำสารในช่วงเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยค้างคาวเอาไปหมดเลย ติดบ้างไม่ติดบ้างเพราะว่าแล้งจัดนะครับ น้ำไม่พอก็เลยทำใบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้ได้แน่นอนเอาละคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์การปลูกลำไย มีหกเคล็ดลับที่ใช้ในการปลูกให้โตไวก็เป็นพุ่มเตี้ยสวยเหมือนลำไยต้นนี้นะครับ ต้นนี้อายุแค่ เจ็ดแปด เดือนก็ปลูกในช่วง น่าจะช่วงกลางฝนช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาประมาณนี้แต่ก็มีการบำรุงที่ดีมันก็เลยโตไวแบบนี้นะครับเคล็ดลับที่หนึ่งครับที่ใช้ก็คือเลือกปลูกในช่วงต้นฝน ปลูกช่วงไหนดีก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นน่ะจะมีสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับก็คือไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ดินก็มีความชื้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงต้นฝนก็สามารถเลือกปลูกได้นะครับอย่างที่สองครับก็คือต้องเลือกต้นพันธุ์ที่แข็งแรง ดูยังไงว่าต้นพันธุ์แข็งแรงเรา ก็ไปหาดูตามร้านอยู่แล้วนะครับ ร้านขายต้นกล้ากิ่งตอนพวกนี้เนี่ย ดูว่ามีรากเดินเต็มถุงหรือยังกรณีปลูกจากกิ่งตอนนะส่วนใหญ่ก็ปลูกจากกิ่งตอนอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือใบต้องไม่มีใบอ่อนนะครับถ้ามีใบอ่อนเราต้องมาตั้งไว้ ในที่ร่มรำไรก่อนเพราะว่า ให้เขาหยุดสร้างใบอ่อนก่อนมีใบที่สมบูรณ์มีใบแก่ว่างั้นเถอะต้นพันธุ์ต้องอยู่ในถุงเพาะชำ มากกว่าสี่เดือนนะครับประมาณนี้แต่ที่สวนปีนี้ตอนกิ่งเองนะครับ อย่างที่สามครับก็คือการเตรียมหลุมปลูกถือว่าเป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจหลักเลยนะครับก็คือที่เห็นในสวนผมเนี่ยเป็นดินลูกรังนะครับเป็นดินลูกรังอยู่บนเนินเขาด้วย แต่ก็ปั่นน้ำขึ้นมาด้วยระบบโซลาร์เซลล์ครับ การเตรียมหลุมปลูกของผมเนี่ยก็ขุดประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับตอนปลูกสมัยนั้นก็ ใช้แสลงขุดเลยนะเพราะว่าดินเป็นลูกรัง แต่ว่าต้องเอาปุ๋ยคอกนะครับเอาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเนี่ยหรืออะไรก็ได้เปลือกถั่วก็ได้นะครับ เอาไปรองพื้นหลุมคลุกเคล้ากับดิน ที่ขุดขึ้นมานั่นแหละ ก็คือเอาหน้าดินมารวมกับอินทรีย์วัตถุแล้วกลับลงไปใหม่ ส่วนดินชั้นลึกๆที่เราขุดให้มันลึกเนี่ยก็เอาออกมานะครับ เอาปุ๋ยคอกผสมกับหน้าดินใส่ลงไปรดน้ำทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้าวันนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักการย่อยสลาย เพราะว่าถ้าเราปลูกเลยเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับ ทิ้งไว้รดน้ำด้วย สิบวัน สิบห้าวันเนี่ยถ้าเตรียมหลุมแบบนี้ก็สามารถนำต้นพันธุ์ไปปลูกได้เลยพอปลูกเสร็จก็อย่าลืมหาเศษหญ้าแห้งใบไม้แห้งคลุมไว้นะครับก็เป็นการรักษาความชื้นสำหรับที่สวนไหนไม่มีระบบน้ำนะครับแต่ถ้ามีระบบน้ำก็ แนะนำให้วางเป็นแบบมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อไปก่อน เพราะว่ามันจะไม่กระจายตัวไกลนะครับ มันเปียกได้รอบทรงพุ่มดี แต่ถ้าเรารักษาความชื้นด้วยการหาอะไรมาคลุมโคนเนี่ย โดยเฉพาะเศษหญ้าแห้งใบไม้แห้งเนี่ยมันก็จะรักษาความชื้นได้ดี ช่วงปลูกใหม่ๆเนี่ยต้องรักษาความชื้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และที่สำคัญเคล็ดลับที่ห้าครับ ก็คือปลูกไม้พี่เลี้ยงเพื่อบังแสง อาจจะใช้ต้นกล้วย ต้นแค หรือว่าไผ่ก็ได้นะครับ แต่ไผ่ต้องปลูกให้ห่างหน่อยนะ ต้องขยันแต่งกอหน่อยนะครับ แต่ที่ผมใช้ล่าสุดปัจจุบันเลยนะครับ ปีนี้เลยผมใช้มันสำปะหลังครับ เหมือนลำไยต้นนี้นะครับ อายุ เจ็ดแปด เดือนเอง แต่รอดได้ หน้าแล้งก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไม้พี่เลี้ยงก็คือมันสำปะหลังนี่แหละ เอามาปลูกสี่มุมเลยนะครับ สี่ห้ามุม ตั้งแต่บังแสงทางด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตก แล้วก็ทางด้านทิศใต้ สามมุมก็ได้นะครับ บังแสงพรางแสงไว้ ห่างจากต้นลำไยสักประมาณประมาณหนึ่งวานะครับ หนึ่งวานะ ถ้าเทียบเป็นนี่ก็ประมาณสองเมตรก็ได้ มันสำปะหลังเนี่ยจะสูงไวกว่านะครับ แล้วก็ช่วยพรางแสงให้ต้นลำไย หรือไม้ผลชนิดอื่นๆได้เลยนะครับ จะช่วยรักษาสภาพความชื้นในอากาศ และก็จะทำให้พืชที่เราปลูกเนี่ยหรือไม้ผลที่เราปลูกเนี่ยมันเกิดการสร้างฮอร์โมนออกซินที่มาก เพราะว่าฮอร์โมนชนิดนี้จะกระตุ้นให้พืชสร้างขึ้นในสภาวะที่มีแสงน้อยนะครับ มันก็เลยแตกยอดถอดใบอย่างเร็วเลยนะครับ เร็วมาก ถ้าปลูกไม้พี่เลี้ยงนะครับ กล้วยก็ได้ แต่ต้นกล้วยเนี่ยมันแตกกอเยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยใช้นะครับ ก็เอาต้นกล้วยมาหั่นใส่โคนต้นอยู่นะ แต่ปีนี้จัดใหม่ครับ เพราะว่าเอามันสำปะหลังมาปลูกไว้น่าจะ สี่ห้า เง่านี่แหละ และที่สำคัญมันสำปะหลังที่อยู่เป็นไม้พี่เลี้ยงลำไยเนี่ย แต่ละเง่ามีน้ำหนักมากกว่า สิบ กิโลทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันได้อานิสงส์ปุ๋ยคอกที่เราใส่เข้าไปนั่นเอง อย่างที่หกสุดท้ายครับ ถ้าอยากให้ลำไยที่เราปลูกมีพุ่มเตี้ยสวยเนี่ย ตัดยอดหลักทิ้งนะครับ ตัดยอดกระโดงนั่นแหละ พอปลูกได้สักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย ถ้าบำรุงดีมีความชื้นดีดินดีนะครับ ลำไยก็จะแตกยอดกระโดงขึ้นมา เราก็ตัดเลย ตัดเพื่อให้กระตุ้นการสร้างกิ่งใหม่ การแตกกิ่งใหม่ ก็จะได้พุ่มเตี้ยกระจายออกด้านข้าง ข้อดีก็คือเราตัดแต่งกิ่งง่าย เราเก็บผลผลิตง่าย เพราะว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ย การฉีดพ่นฮอร์โมน การพ่นสาร ถ้าเกิดอยากจะทำนอกฤดูเนี่ยมันยุ่งยาก ผมก็เลยจัดการให้เป็นพุ่มเตี้ยตั้งแต่เล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่เห็นอยู่เนี่ย ก็ตัดไปแล้วหนึ่งรอบ ถ้ามีกิ่งไหนโผล่ขึ้นมาอีก ก็จะตัดอีกประมาณนี้ครับ เสริมให้อีกนิดนึงครับ ในการใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมจะเน้นอินทรีย์เคมี ก็คือเอาปุ๋ยเคมีมาบวกกับอินทรีย์ อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม นะครับ สมมุติว่ามีปุ๋ยสูตร สิบห้า สูตรเสมอเนี่ย หนึ่งส่วน ผมจะบวกกับปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักอีก สามถึงห้า ส่วนนะครับ ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน หมักไว้ประมาณ เจ็ด วัน มีความชื้นสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมักใส่กระสอบไว้ก็สามารถนำมาโรย รอบโคนต้นนะครับใส่ในช่วงที่ลำไยแตกยอดใหม่นะครับในการใส่ปุ๋ยต้องรดน้ำด้วย หรือวางระบบน้ำไปด้วยเพื่อให้ดินเกิดความชื้นนะครับรากถึงจะสามารถดูดซับดูดซึมปุ๋ยที่เราให้ได้เป็นสูตรปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ได้ใส่เยอะครับถ้าปลูกแล้วประมาณหนึ่งเดือนเห็นลำไยเราแตกยอดสวยงามเนี่ยแสดงว่าการกระจายราก เริ่มมาแล้วนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรอินทรีย์เคมีได้เลยตามที่บอกไปข้างต้นแล้วก็พยายามควบคุมวัชพืชอย่างสม่ำเสมอนะครับมันจะได้ไม่แย่งสารอาหารต้นไม้ที่เราปลูกทั้งหมดนี้คือหกเคล็ดลับดีๆในการปลูกลำไยให้โตไวในเวลาสั้นๆเป็นพุ่มเตี้ยสวยเหมือนที่เห็นในสวนผมนี่เลย ลองนำไปปรับใช้ดูถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม